ท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ใน map obby ที่มีชื่อว่า The Obby Elevator นะท่านผู้ชมนะเป็น map obby ที่ผมเล่นแล้วปวดหัวมากๆเลยท่านผู้ชม <laughs> แต่ก็สนุกดีนะมันจะให้เราไปอยู่ในลิฟต์ไว้แล้วมันจะสุ่มด่านให้เราเล่นนะท่านผู้ชมแต่ละด่านก็จะมีความยากความง่ายนะท่านผู้ชมนะถ้าเราไม่รอดนี่เราต้องไปเริ่มต้นใหม่นะท่านผู้ชมจนกว่าเราจะผ่านถ้าเวลาหมดมันก็จะไปสุ่มด่านใหม่ให้เราเล่นกับคนใน map อีกมากมายถือว่าสนุกดีนะแต่ปวดหัว แล้วก็สามารถซื้อ item เพื่อไปแกล้งคนอื่นได้นะท่านผู้ชมนะไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยกับความปวดหัวของ map นี้โอ้ปวดหัว ปวดหัวปวดหัว สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป เนื่องจากเสียงเกมมันมีเพลงนะท่านผู้ชมนะมันไม่มีปิดเสียงผมขออนุญาตปิดเสียงในเกมนะโอเคอย่างแรกเราก็ขึ้นลิฟต์นะท่านผู้ชมเล่นแบบไม่มีเสียงไหนว่าด่านแต่ละด่านวะอันนี้ด่านอะไรเนี่ย เราจะรอดไหมเนี่ย มัน obby อะไรกันเนี่ย เราต้องห้ามตกน้ำหรือเปล่าท่านผู้ชม เราผ่านละ โอ้โห โอ้ my god คนเยอะเหลือเกินเฮ้ยเราต้องผ่านภายใน26วินี่ว่ะ เฮ้ยมันมีเวลากำหนดเนี่ยท่านผู้ชมใช่ป่ะ ของผมหล่นนะ โอ้ my god โอ้โห เฮ้ยเราจะรอดไหมเนี่ยไปไหนต่อ เขาทำ เอ้ยถ้าเราไม่รอดละเอาเรียบร้อยเวลาหมดเอาลิฟต์ปิดแล้วแล้วเราจะไปไหนต่อทีนี้อ๋อรอมันนับย้อนหลังนะผู้ชมนี่9 8นี่ไง Ready go ไป เฮ้ยอันนี้ด่านอะไรเนี่ย เอามีคนไม่รอดห้ามโดนสีขาวหรือเปล่า อันนี้ห้ามโดนดำ เฮ้ย50วิเหรอ อันนี้ห้ามโดนขาวหรือเปล่าเหมือนมันจะสุ่มด่านให้เราหรือท่านผู้ชมวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิอันนี้เป็นสีไหนเนี่ย เป็นสีขาวใช่ป่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นสีขาวโอ้ผมไม่ผ่านผมโดนสีดำ <laughs> โอ้โหท่านผู้ชมเวลาจะหมดแล้วผมเพิ่งมาถึงเนี่ยโอ้ my god มัน obby อะไรวะเนี่ย มันช่างแปลกเหลือเกินผมไม่เคยเล่นเลย obby สไตล์เนี่ยโอเค โอ้โห ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามารอเล่นด่านใหม่เลยเนี่ยอีก4 วิ ready มาแล้วโอ้ไม่โอ้ไม่ เอาอันนี้อะไรเนี่ยผมน็อกตั้งแต่เริ่มน่าจะโดนตะบองเพชรหรือเปล่า อันนี้ห้ามโดนอันนี้หรือเปล่า เฮ้ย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  เอาดิเอาดิ โอ้ผมผ่านแล้วหรือเปล่า ไม่ว่าอุปสรรคจะยากแค่ไหน เราก็จะผ่านมันไปให้ได้ผมจะผ่านสักอันไหมเนี่ยเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเข้าพีระมิดเหรอ โอ้ไม่เราจะไม่กระโดดอู้ดูด้านหน้า รู้สึกว่าเหมือนมีแผ่นดินไหวหรือเปล่า ไปท่านผู้ชม ไปเบคอนรอฉันด้วยโอ้โหเล็กมาก เฮ้ย ผมต้องผ่าน อันนี้อะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยเราจะโดนธนูมีพิษท่านผู้ชม ธนูมีพิษโอ้โหผมโดนธนู สรุปก็รอด่านใหม่เหมือนเดิม นี่ผมจะไปก่อนเพื่อนเลย ทำไมคนเยอะจังวะผมมองไม่เห็นตัวเองเลยอ้าวเรียบร้อยปีนปีนปีนบันไดอะไรวะเนี่ย โอเคท่านผู้ชมอันนี้ โอ้ my god เนี่ยอันนี้ผมพลาดตรงเนี้ยไปแกไปก่อนเลยฉันไม่รีบ โอเคผมผ่านตรงนั้นละ อันนี้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ไม่โอ้ไม่ ฉันต้องรอดฉันต้องรอด ปีนบันได ไปอีก10 วิสุดท้ายนะผู้ชมไม่ผมจะรอดหรือเปล่า แล้วผมต้องไปไหนต่อเนี่ย อ๋อปีนตรงนี้5 4เอ้ยผมผ่านแล้วหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยผมได้อันดับ3เหมือนมันขึ้นเลข3เมื่อกี้ เอ้ยผมผ่านครั้งแรกโอ้ my god ผมผ่านได้ไงวะเนี่ยโอ้โหมาท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันต่อมา8 7เดี๋ยวรอเวลาให้รู้สึกว่าจะมีเงินให้เราด้วยเงินมันซื้ออะไรได้ปะ มันซื้ออะไรได้ในร้านค้า ซื้อดาบมาฟันชาวบ้านเขาเงี้ย อันนี้เป็นด่าน easy หรือเปล่าสีเขียว กับระเบิดท่านผู้ชมเราห้ามโดน กับดักหนูดิกับระเบิดบ้าเลยอันนี้ลาวาวันนี้ easy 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 หรือเปล่าไม่รู้ให้คนแรกเข้าไปก่อนผมไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร เฮ้ยนี่เป็นน้ำอะไรเนี่ยท่านผู้ชมระวังเฮ้ยมีเปลือกกล้วยด้วยเหรอ ระวังลื่นนะ เราต้องห้ามลื่นโอ้โหดูเขาโดดแบบต่อเนื่องมากท่านผู้ชมผมต้องหยุดนะ ผมไม่ใช่ pro player ผมไก่ player โอ้ไม่ เอ้ยผมผ่านแล้วอีก60 วิอันนี้อะไรเราต้องห้ามโดนไอ้ไม้นั่นนะ หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> จี้ตูดผมมากเมื่อกี้ โอ้สนุกเหลือเกินมันสุ่มด่านให้เล่นนะผู้ชมผมโคตรชอบเลย เดี๋ยวดู pro player เข้าไปยังไงอะเมื่อกี้อันนี้ เราต้องห้ามตายถ้าไม่งั้นเราเริ่มใหม่แน่นอน โอ้ผ่านเฉยผมมีอีกเหรอ เฮ้ยแล้วใครมาผลักผมเนี่ย มีคนใช้อาวุธด้วยเหรอ เฮ้ยผมผ่านแล้วผมได้อันดับ3อีกแล้ว แล้วมันก็จะบวกเงินเหมือนมันจะซื้ออาวุธได้เหรอท่านผู้ชมนี่เหรอโอ้โหซื้อเปลือกกล้วยมีคนวางเปลือกกล้วยด้วยเป็นกรรมนี่ไงอุปกรณ์ 1,500 เหรียญซื้ออันนั้นอันนี้ได้โอ้โห เราสามารถซื้อเปลือกกล้วยเปลือกกล้วยมันราคาเท่าไหร่วะ90 เหรียญเองนะผู้ชมเขาวางเปลือกกล้วย มาตอนนี้เรามารอเล่นด่านต่อไป โอเค ready วันนี้ละด่านระดับยากนะเนี่ยแต่ไม่ใช่ยากที่สุดเหรออุ้ยด่านนี้นี่หว่าไอ้ด่านที่ผมไม่ผ่านนะ เฮ้ยคนเมื่อกี้อะไรเนี่ย โอเค ไอ้แกถืออะไรในมือแกเอ้าผมผ่านแล้วท่านผู้ชมผมได้อันดับ2ว่ะ อ้าวคนนี้เขาไม่รอดหรืออะไร <laughs> โอ้เพชรพลอยทองคำเต็มเลย เอ้นี่ทำไมลิฟต์มันเป็นแบบนี้เนี่ยเปิดด่านอะไรให้เราเล่นอีกวะนี่ไงชื่อผมขึ้นอันดับที่2ของด่านเมื่อกี้ โอ้ไม่ด่านยากสุดพวกแกไปก่อนเลยฉันต่อให้ออกก่อน เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันลื่นอย่างนี้โอ้ my god ผ่านกล่องเหรอ ขึ้นกล่องขึ้นกล่อง โอเค โอเค เอาประตูนี้ไปไหนต่อ 60 วิทันไหมเนี่ยเลย50แล้วไปไหนต่อ อุ้ยเลเซอร์เลเซอร์ท่านผู้ชมระวังระวัง อุ้ยอุ้ยอุ้ยแสงไฟแสงไฟ แสงไฟระวัง ไปดิเจ้าแม่สาวน้อย ไปไหนไปไหน ไปทางนี้เหรอ โอเคขึ้นไปข้างบนใช่ไหม ขึ้นไปข้างบนแล้วไปไหนต่อ ลงมาตรงนี้เหรอ อ้าว ไม่ใช่เหรอ อ๋อไปนู่น ไปตรงนู้น เฮ้ยท่านผู้ชม โอ้ ไม่ผ่านโอ้หมดเวลาก่อน <laughs> เป็นกลับมาลิฟต์ตรงเดิม อันนี้ด่านระดับปานกลาง นี่ด่านอะไรเนี่ยผมยังไม่เล่นเลย แต่มันจะมีคนยิงปืนใส่เราอะท่านผู้ชมเอ้า โอ้โหมีคนยิงปืนใหญ่ใส่เรา เป็นออบบี้ที่ปวดหัวมากเลย โอ้ไม่ลูกปืนอย่ามาโดนฉัน เฮ้ยมีคลื่นด้วย โอ้ไม่ เฮ้ยเฮ้ยผมผ่าน อันดับ2ไอ้พวกหัวเหลืองเนี่ยเขาชอบแกล้งคนผมเห็นก็เหมือนจะถือเปลือกกล้วยวางนะบางทีใช่ไหมเหมือนจะเห็นแบบๆนั้น มีคนวางเปลือกกล้วยตรงนั้นท่านผู้ชมเห็นไหมที่ผมมาเมาส์ชี้อะ ลื่นเอ้าไม่ลื่นเฉย มันมีคลื่นด้วยมีปืนด้วยท่านผู้ชมถือว่าดวงดีมากนะผมเข้าอันดับ2ได้เฉยเว้ย ผมลอง เดี๋ยวด่านต่อไปผมลองเอาเปลือกกล้วยดิท่านผู้ชมมีกำปั้นด้วยเหรอ เอาเปลือกกล้วยก็พอละ90 เหรียญฉันซื้อมาแล้วนี่ไงเปลือกกล้วย <laughs> เดี๋ยวผมจะวางตรงนี้เลย เดี๋ยวด่านเปิดผมวางเลยท่านผู้ชม4 3 2 1ไอ้ด่านระดับปานกลาง ผมวางเปลือกกล้วยตรงนี้มีคนลื่นป่ะวะเอาไม่มีคนลื่นเหรอ เอาเปลือกกล้วยมันวางได้เรื่อยๆนี่หว่าท่านผู้ชมวะใช่ป่ะเฮ้ยที่ด่านนี้ผมต้องรอดเอาวางไหนเดี๋ยวเปลือกกล้วยวะไม่วางตรงนี้ดีกว่า มีคนลื่นหรือเปล่า เอามันวางไม่ได้เหรอ เอามันวางตกลงล่างหนุนท่านผู้ชม แมวแมวมัวแต่แกล้งชาวบ้านไม่ผ่านสักที เฮ้ยเฮ้ยผ่านผ่าน ผ่านไหมโอ้โหด่านแบบเยอะ อู้ไม่รอด <laughs> กลับมาตรงนี้ที่เดิมที่ด่านระดับปานกลางผมวางเปลือกกล้วยได้ปะมีคนลื่นไหม <laughs> มีคนลื่นไหม <laughs> มีคนลื่นเปลือกกล้วยผมเฉยแนวไหนวะเนี่ยโอเคผ่านแล้วอุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย ระวังนะผู้ชมก้อนหินมาแล้วโอ้ไม่โอ้อู้ เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น โอ้ก้อนหินมาท่านผู้ชมไม่ผมต้องผ่านตรงนี้โอ้โหผมผ่าน หรือเปล่า จะแม่สาวน้อยคนนี้เลือดลดแบบเยอะเลย โอเคท่านผู้ชมเราต้องรอด เฮ้ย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 ผมรอด โอ้ผมเข้าอันดับที่เท่าไหร่วะเนี่ยถ้าเข้าอันดับที่6นะ วางเปลือกกล้วย <laughs> เฮ้ยผมเข้าเฉยผ่านเฉยท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับ Elevator นะท่านผู้ชมนะก็เป็น map obby ที่ปวดหัวเลย <laughs> นี่นะถ้าใครอยากมาฝึกซ้อมฝีมือก็ลองมาเล่นตรงนี้ก่อนได้นะท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะมีระดับ easy medium แล้วก็ hard ก็คือระดับยากสุดนะ มีด่านให้ทดลองเล่นก่อนใครที่จะเข้าไปเล่นอะไรก็ว่ากันไป ก็จะประมาณนี้โอเคนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะใครชอบก็ฝากแล้วก็แชร์ก็ subscribe ผมด้วยถ้าใครอยากมาเล่นก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปก็ลองมาเล่นกันนะท่านผู้ชมนะฉันรู้สึกปวดหัวเหลือเกินจะเป็นไมเกรนแล้วเนี่ย โอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบาย ด่านแต่ละด่านยังตึงเลยสวัสดีเบคอนเจอกันอีกแล้วนะ